นะครับสำหรับ K-POP Station ของเราแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้มีแขกรับเชิญมาอยู่กับเราด้วยและตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วขอเสียงต้อนรับ NINO ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับสบายดีครับ
เย เป็นยังไงบ้างสบายดีนะ วันนี้เดินสายเยอะไหมครับ
ก็เยอะเหมือนกันครับเยอะเหมือนกันครับนะ
ที่นี่ไม่อันอันนี้ใช่ใช่ที่แรกไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไปต่อแน่นอน
ไปต่อแน่นอนครับ
โอเคครับ อันดับแรกให้ NINO ทำความรู้จักก็ทักทายแฟนๆชาว Mellow หน่อยครับ
ครับก็ชื่อ NINO นะครับหรือว่า Prod by NINO ครับเป็นโปรดิวเซอร์ฮะ
เรียกได้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์มือทองของทุกวันนี้เลยไม่มีใคร ไม่มีนักร้องคนไหนไม่เคยผ่านมือ NINO เลยนะ เราเองเป็นหนึ่งในนั้นรู้สึกเสียใจมาก รู้สึกแบบอยากทำเพลงกับ NINO มานานมากๆแล้วเหมือนกันแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกันนะครับ
ครับ
ก็โอเคมาเล่าเรื่องราวให้กับชาว Mellow ทราบสักนิดนึงว่าเฮ้ยก่อนจะมาเป็น NINO วันนี้เข้าสู่เส้นทางการเป็นโปรดิวเซอร์ได้ยังไงครับ
ครับก็จริงๆก่อนหน้านี้ครับก็จริงๆผมเริ่มจากทำทำ beat เนาะแล้วก็
ครับ
เหมือนมารู้ตัวอีกทีตอนที่เราเข้าไปอยู่ในสตูดิโอกับกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มมีโอกาสที่อยากจะแบบอยู่ดีๆก็ผันตัวเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเราเราเริ่มมองมุมกว้างๆของของเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมากกว่าการทำ
อืม ครับ
beat อะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจเกี่ยวกับการเป็นโปรดิวเซอร์
อืม อ
ประมาณน่าจะตอนนี้จะเข้าปีที่สิบแล้วครับ
ืม ใช่เพราะพี่
ครับ
คือเราอะเคยทำเพลงกับแท็บกับพี่แอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินชื่อ
ครับ
NINO มานานมาก
อ่า
ใช่ครับ ก็คือตอนแรกก็คือเริ่มจากการทำ beat ก่อนเนาะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับใช่ครับ
ครับผม โอเคเอ่อแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เราแบบถือว่าเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่แบบว่า success มากๆ คือแบบว่ามีเพลงดังเพลงฮิตแบบว่าทัวร์แล้วทำนักร้องมาเยอะมากเลยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ไม่นึกว่าจะมาถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ produce แค่เฉพาะฮิปฮอปเนาะมันก็จะมีแบบ
ครับ
ทั้ง T-pop ทั้งหลักค่อนข้างหลากหลายมาครับ แล้วก็ตั้งแต่ศิลปินที่ผมได้
อืม
produce มาค่อนข้างแบบมีแนวทางที่แตกต่างกันมากๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ แต่แรก ๆ เหมือน NINO จะเน้นฮิปฮอปเลยเนาะ
ใช่ครับเน้นเป็นฮิปฮอปครับ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้กระแส T-pop มันก็คือมาแรงขึ้นเนาะ
เริ่มเริ่มมาแรงมากๆครับใช่ครับ
ครับแต่ว่าเราเราว่าเดี๋ยวนี้เราเรารู้สึกว่าแบบเพลงเอ่อ T-pop หรือหรือ K-pop มันจะเป็นกึ่งกึ่งป๊อปกึ่งกึ่งฮิปฮอปอยู่แล้วเนาะมันจะแบบว่าแบบ
ใช่ครับ มีความมีความ
แบบ
mix ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหลาย
อืม
ๆ เพลงใน T-pop ก็จะมีมีมีแรปด้วยอะไรเงี้ยครับมีส่วนผสมของของแรปเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ได้เลยครับ แล้ววันนี้ NINO มาฝากโปรเจกต์ The Next Hype ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เล่าโปรเจกต์นี้ให้เราฟังกันหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
ครับก็โปรเจกต์นี้ครับเป็นโปรเจกต์ที่ทีมของผมเนี่ยพยายามจะพูดตรงว่าช่วงนี้อาจจะดูเป็นเหมือนเหมือนเป็นขาลงของฮิปฮอปเนาะเพราะว่ามันค่อนข้าง main mainstream มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
อืม
แล้วก็จริง ๆ ก็ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้พัฒนา community นี้อะไรเงี้ยครับกลับมาอีกเพราะว่ามันไม่ไม่มีรายการไหน เราก็เลยพัฒนาโปรเจกต์ขึ้นขึ้นมาชื่อว่า The Next Hype ครับ
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่ค้นหาคนมาอยู่ในค่ายผมเองครับใน Hype Train ใช่ครับ อืม
โอเค
ใช่ฮะ
ก็คืออยากจะเหมือนทำรายการค้นหาแบบว่าแรปเปอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ
โอเค เอ่อ เวลาทำเพลงทำ beat ให้ศิลปินเนี่ย เราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนบ้างครับ หรือว่าแบบเราเราหา reference หรือเรามีเวลาแบบเตรียมตัวอะไรยังไงนานไหมครับ
ก็จริงๆ ผมว่าขึ้นอยู่กับแล้วแต่ศิลปินเนาะเหมือนแบบจริงๆ ศิลปินแต่ละคนอะจะมี character ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
บางคนอะมีของมาแล้ว บางคนก็คือเรามาขึ้นด้วยกันเลยห้าสิบห้าสิบอะไรเงี้ยครับต่างต่างคนต่างแลก input กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับเนี่ยก็ยังมีอย่างวงอะไรนะล่าสุด โฟร์ อีฟ
ครับ
เพลง I Like Boy ที่ผมได้ทำให้ให้ โฟร์ อีฟเงี้ยก็ก็อันนั้นมาจากทางคุณเอ่อ
อืม
Daddy K พี่กรณ์อะไรเงี้ยครับเขาก็โยนมาว่าขอเพลงบู๊อะไรเงี้ยผมก็ต้องไปทำการบ้านแล้วแบบคิดคิดค้นว่าแบบจะทำยังไงให้เพลง โฟร์ อีฟ มันแบบเป็นเพลงที่บู๊แล้วก็แบบดูสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ด้วยใช่แล้วแต่ศิลปิน
แต่เพลงนั้นดีเพลงนั้นดีเราชอบ
ไว้คงครับ
ทำทำโฟร์อีมากี่เพลงแล้วครับ
เอ่อประมาณสองสามเพลงแล้วครับ มี Booty Bomb Bomb มีเอ่อ Forever แล้วก็มี I Like Boy ครับ
แล้วกดดันไหมสมมติเวลาเราต้องมาทำแบบ สมมติเราเคยทำให้เขาไปแล้วเพลงหนึ่งหรือแบบต้องมาทำเพลงที่สองเพลงที่สามแบบมันกดดันไหมว่ามันเฮ้ยมันจะมาเท่าเดิมไหมหรือมันจะมากว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย
กดดันกว่าเดิมฮะทุก
ครับ
<laughs> ทุกรอบทุกรอบก็คือแบบมันค่อนข้างต้อง peak ไปเรื่อยๆ peak ไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยวงอย่างโบอีฟอย่างเงี้ยก็คือมีความที่แบบ เก่งไปเรื่อยๆเงี้ยเหมือนเราก็ต้องแข่งกับเขาด้วยเงี้ยครับบางวงบางคนอะไรเงี้ยเราก็คือต้องพัฒนาไปกับเขาไปด้วย
อืม ใช่ ก็ต้องสู้ในตลาดด้วยเนาะ
สู้ต้องสู้กันเลยครับ
โอเค แล้ว NINO เองเคยเอ่อ perform บ้างไหมครับ อยู่นะเออ
ผมเหรอครับ ส่วนตัวหมายถึงว่าตัวผมเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> อ่ายังครับยังครับเพราะจริงๆผมผมผมไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ค่อยอยู่หน้ากล้องเท่าไหร่ครับใช่เป็นบุคคลเบื้องหลังซะเยอะมากกว่า
ยังใช่ไหม อ่าฮะ เป็นเบื้องหลังซะมากกว่าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค แต่วันนี้ก็คือรู้สึกอยากจะมาโปรโมทแบบว่าโปรเจกต์ของเรา
ครับ
ด้วยด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับรู้สึกว่าอยากหาเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยพูดตรงๆว่าได้โอกาสจากรุ่นพี่หลายๆท่านเมื่อสิบปีก่อนวันนี้เราถือโอกาสที่เราจะให้โอกาสกับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็เลยขึ้นมาเป็นโปรเจกต์นี้แล้วก็อยากโปรโมทด้วยตัวเองด้วยครับ
อืม อืม NINO แรปไหม
ผมเหรอครับ
เออ
<laughs> ไม่ค่อยได้แรปนะ
ไม่ค่อยได้แรปใช่ไหม
มีไปแจมอยู่เพลงหนึ่งกับพี่ป๊อกไมเซ็ตอะเพลง Tattoo แต่ผม
ไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้วอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> พอได้ครับแต่ว่าไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ ก็คือก็คือ prefer ทำงานเบื้องหลังมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วเคยมีคนมาแบบเฮ้ยอยาก feat กับ NINO อยากให้แบบอยากให้เพลงมันออกมาเป็นการ feat กับ NINO เลยอะไรเงี้ยมีไหมน่าจะมีเยอะอยู่นะ
มีมีเยอะอยู่ครับแต่ว่าผมผมก็ยังยังยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ครับยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
<laughs> ใช่ครับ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 
โอเคเน้นทำทำทำให้คนอื่นดีกว่า
ใช่ครับ
โอเค แล้วตอนนี้เนาะอย่างที่เมื่อกี้ NINO mention ว่าเปิดค่ายอย่างก็คือ New Wave Entertainment แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องราวของค่ายนี้หน่อยเปิดมานานหรือยังแล้วตอนนี้แบบมีศิลปินในสังกัดมีใครกี่คนอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเพิ่งเพิ่งเปิดมาเลยครับ New Wave Entertainment ก็มันเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้มาร่วมงานกับอ่า T-pop หรือว่ามีความที่เป็นเป็น boy group girl group แล้วทำให้ผมตอนนี้มีแค่น้องแทมแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งศิลปินที่กำลังจะเดบิวต์เหมือนกันด้วยครับ
นี่น้องแทม อ๋อกำลังปั้นอยู่
ใช่ครับใช่ครับเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
โอเค ครับ
อ่าใช่ครับโซโล่
โอเค แล้วก็แน่นอนจาก The Next Hype ก็ต้องก็ต้องก็ต้องผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่แล้วเนาะก็ต้องมาอยู่กับเราอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
โอเค อยากให้เน้นโปรเจกต์
ถูกต้องฮะ
The Next Hype อีกนิดนึงครับว่าแบบว่า
ได้ฮะ
มันจะมีผู้เข้าแข่งขันกี่คนจะฝ่าด่านกี่รอบอะไรยังไง แล้วการแข่ง ระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยยาวนานยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆอ่าตอนนี้เราเปิดออดิชั่นแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
การออดิชั่นเนี่ยจะเข้าไปใน TikTok เนาะก็เราก็จะดูในอ่าเข้าสามารถเข้าไปเช็ค
อืม
info ในในในเพจของ Facebook ของ The Next Hype ได้ครับก็จริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วอะเราจะเอาเป็นการพูดตรงๆว่าเป็นออดิชั่นที่ไม่เหมือนออดิชั่นที่อื่น
ที่อื่น
ใช่ปกติเราออดิชั่นเราก็จะโอเคเราก็จะเซ็นสัญญาเลยเราเราเราจะเข้าไปเซ็นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี้จะเป็นการที่ เข้ามาออดิชั่นแล้วเราต้องมาแข่งกันอีก
อืม อืม
ใช่ครับ เข้าไปสู่รอบ Finalist แปด คนใช่ไหมครับ พอ แปด คนเนี้ยก็จะได้ทำเพลงด้วย
อืม
ได้เข้าไปอยู่ในวิธีการทำเพลงทำยังไง แล้วก็จะเข้าไปดูเจอกับพี่ๆ Executive Producer มากมาย นะครับ คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมกับทำอ่าหนึ่งเพลงโดยผม produce แล้วก็หนึ่ง
ว้าว
Music Video ครับมูลค่ารวมมากกว่าประมาณ หนึ่งล้านบาทครับ
Oh my god
ใช่ครับ
น้องๆ ใครที่แบบว่าอยากจะทำเพลงกับพี่ NINO นี่คือต้องรีบแล้วนะสำหรับ The Next Hype นะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบเขาจะได้เข้าไปเรียนรู้กระบวนการทำงานจริง ๆ เลยเนาะซึ่งอันนั้นเราว่าเราว่าเป็นความใฝ่ฝันของของเด็กๆทุกคนแหละที่แบบอยากจะเข้ามาในวงการอยากจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ครับเพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเราออดิชั่นเราเราจะยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรแต่ว่า
อืม
ระหว่างที่เราได้เข้าไปแข่งอะเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยเลยครับ
จริงเลยระหว่างที่อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญมากเพราะว่าอย่างแต่ก่อนอ่ะอย่างอย่างเราเองก็ผ่านรายการประกวดมา
อืม
เราจะไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งแบบว่ารายการมันจบลงแล้วได้เซ็นสัญญาแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมันดีมากที่เรารู้สึกว่าในระหว่างทางเราได้เรียนรู้การทำงานด้วยว่าเฮ้ยเราจะเจออะไรบ้างในในใน real world ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
NINO มีอะไรอยากฝากถึงผู้เข้าแข่งขันบ้างไหมที่จะเข้ามา The Next Hype
ครับก็ฝากรายการ The Next Hype ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ on air ไปแล้วหนึ่ง อี พี
ครับ
ครับ ก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆ Survival นิดนึงนะ แล้วก็ก็ฝากครับสำหรับใครที่มีฝันนะ
อืม
ยังมีฝันอยู่ แล้วก็ยังยังหาโอกาสอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมตอนเด็กๆก็คือแบบนั่งนั่งรถอยู่ในแบบรถแบบในแท็กซี่เงี้ยก็คิดเสมอว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงโอกาสของเราอะไรเงี้ยผมว่าวันเนี้ยผมก็เป็นโอกาสดีๆที่คุณอยากจะมาลองแบบว่าโชว์ฝีมือในรายการของผมเนี่ยผมยินดีมากๆครับ
อืม
ก็มาสมัครกันเยอะๆครับ
ตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ใช่ไหมครับ
สมัครได้อยู่ครับอ่าหมดเขตประมาณวันที่แปดเดือนหน้าครับ
วันที่แปดแปดตุลานะตอนนี้ก็คือ
ใช่ครับแปดตุลาครับ
episode แรกก็คือ on air ไปแล้วก็ก็ให้เห็น
ออนไลน์ไปแล้วครับ
process audition อะไรไปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เข้ามามีคนสมัครเข้ามาประมาณร้อยกว่าคนแล้วครับ
โอเค โอ้ว้าว
ประมาณเปิดมาสองวันแล้ว ใช่
มันดีมาก ๆ เลย คือเราว่าแต่ก่อนอะเนาะแบบเหมือนมันเส้นทางหรือว่าแบบแพลตฟอร์มในการที่ที่จะเข้ามาในวงการมันค่อนข้างน้อยเนาะ มันมีไม่กี่มันมีไม่กี่ที่แต่ทุกวันนี้มันมีแบบโซเชียลมีเดียแล้วก็มันมีช่องทางเยอะแยะมากมายเลย
น้อยมากครับ
แล้วก็สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจนะ The Next Hype นะมาอยู่กับพี่ NINO เขาจะทำเพลงให้ด้วยนะครับเออแล้วในอนาคตเราจะได้เห็นผลเพลงหรือผลงานใหม่ ๆ จาก NINO บ้างไหมในเร็ว ๆ นี้ครับ
ก็มีครับ มีทั้งอัลบั้มส่วนตัวของผมด้วยครับ แล้วก็กำลังทำอยู่นะฮะ แล้วก็มีทั้ง Hype Train เนาะ ก็คือศิลปินอีกมากมาย มีน้องสไปร์ที่กำลังทำอัลบั้มอยู่แล้วก็มีอีกหลายศิลปินเลยครับ
อืม
ที่ตอนนี้กำลังทำ produce ให้อยู่ครับ
โอเควิพูดถึงอัลบั้มที่คุณบอกหน่อยเมื่อกี้
ใช่ครับ ครับ
คือหมายถึงเป็นอัลบั้มแล้วก็แต่ละ track ก็คือจะมี feat คนนู้นคนนี้มามาแรปให้มาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ เป็น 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 เป็นโปรดิวเออเออเป็นอัลบั้มของโปรดิวเซอร์ครับ ถ้าเปรียบเทียบของเมืองนอกก็จะเป็น ดี เจ Khaled
Oh my god
อ่า ใช่ใช่ใช่
เหมือนดีเจ Khaled เหมือน Calvin Harris อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนมาร้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ว้าว อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยพอแง้มๆได้บ้างไหมมีใครบ้างอะที่แบบที่แบบพอเปิดเผยได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็มีฮะ มี มีเยอะเลยฮะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น top สิบ ของแบบเป็นเป็นทั้ง
ของ T-Pop ตอนนี้
มีทั้ง T-Pop มีทั้งฮิปฮอปมีทั้งป๊อปเอ่อมีแบบว่าเยอะมากครับ
ครับ
จริงๆก็เยอะเยอะมากครับ จริงๆมีมีมี member ของ โฟร์ อีฟ ด้วยละกัน อาจจะมีของ Atlas บ้างมีโอ้โห
โอ้
เพียบครับ
แคเลตแคเลตเลยน่าสนใจมากๆแล้วไอเดียอัลบั้มนี้คือ
ใช่
spoil นิดหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยมันมันมันจะเป็นมันจะออกมาเป็นมันจะเป็นกลิ่นกลิ่นยังไงมันจะมี
ครับ
vibe ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเขาเรียกว่าในในในเมืองนอกก็จะเป็นเหมือน compilation หมายความว่ามันจะมีความหลากหลาย
ครับ
ก็เป็นเป็นเหมือนแบบรสชาติของผมหลายๆ รสชาติแล้วกัน ก็จะมีทั้งฮิปฮอปมีทั้งป๊อป
อืม
อาร์ แอนด์ บี มีความหลากหลายที่มันอยู่ในอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า sense ของมันก็จะเป็น sense ของความเป็นฮิปฮอปที่มันมาจากตัวผมอะไรเงี้ยครับ
อยากฟังแล้วว่า
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอมาก ๆ เลยนะครับสำหรับอัลบั้มนี้แล้วก็เอ่อ The Next Hype ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้ว NINO ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามได้เลย แล้วก็เน้นย้ำโปรเจกต์ The Next Hype อีกรอบหนึ่งได้ครับ
ได้ครับ ก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ Prod by NINO แล้วก็ฝากค่ายเพลงของผมด้วย High Train Group แล้วก็ New Wave นะครับ และสุดท้ายก็ฝาก The Next Hype ครับ ก็เป็นรายการที่ผมอะอยากอยากทำขึ้นมา แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีสนใจนะครับ สปอนเซอร์ได้เลย แล้วก็รวมไปถึงอ่าผมจะมีคิดว่าอยากจัดทุกปี อยากจัดทุกปี อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ฮิปฮอปอาจจะเป็น อาร์ แอนด์ บี Pop Rock อะไรเงี้ยครับ ที่ที่อยากจะออดิชั่นครับ
โอเค ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ขอบคุณ NINO มาก ๆ เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องน้องเทมหรือว่าใครออกอะไรมาอีกเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมาโปรโมทที่เมโลได้เลย
ได้เลยครับฝากฝากด้วยครับ
ขอบคุณมาก ๆครับ NINO อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ The Next Hype ของ NINO กันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณครับพี่ต้นครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
K-pop Station.
Living your pop, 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 mellow pop.
M.